นางกวัก
เขาบอกว่าน้องดิวเนี่ยมีเสน่ห์ปลายจวักนะคะ มาจากคุณแม่ รูปนี้เป็นยังไงคะน้องดิว
ครับรูปนี้ก็เป็นรู้สึกว่าตอนแม่พาผมไปเลี้ยงงานวันเกิดครับผม ครับ
รูปนี้ใช่ไหมคะ
นานแล้วครับจำไม่ได้
ตอนอายุประมาณ
กี่ขวบได้ไหม
ประมาณ น่าจะสี่ขวบครับผม
สี่ขวบเนาะ
ครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก และนี่ก็เป็นรูปปัจจุบันนะคะ
สี่
นี่ อันนี้
ครับ
ทำไมถึงได้การทำอาหารเก่งมาจากคุณแม่คะดิว
คือตอนเด็กๆผมชอบไปดูแม่ทำกับข้าวครับ ก็จะถามแม่ว่าเฮ้ยทำไมแม่ทำอร่อยจังอะไรเงี้ย ก็เลยถามสูตรอะไรแบบข้าวผัดอะไรเงี้ยครับผม ก็แม่ก็สอนทำตั้งแต่เด็กเลยครับ ตั้งแต่ตอนนั้น อยู่ป หก ครับผม จากนั้นก็เริ่มทำอาหารเองมาตลอดครับ
ตอนนี้ก็คือทำเอง
แม่ผมทำอาหารอร่อยมากครับ ใครที่เป็นสะใภ้ผมนี่ไม่อดตายแน่นอนครับผม
ชอบที่ ใครอยากเป็น ดิวดิวพูดแต่แฟนคลับคนคนกรี๊ดตามไปหมด